นี่ TikTok ดารา TikTok พาทุกคนดูวิว ตึกใบหยกนะคะทุกคน แบบว่าโอเวอร์วิวนี่คือตอนกลางวันนะคะ แบบจะสวยมาก
หมอก
อ่ะฮะ ใช่ค่ะลูก นู่น สูงมาก อันนี้เราชั้นที่เท่าไหร่นะคะพอใจ เจ็ดสิบแปดค่ะ ชั้นเจ็ดสิบแปดนะคะทุกคน
เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ดหรอ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทานอาหารบุฟเฟ่เจ็ดสิบแปดกัน Hi นี่ก็คือแบบว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ของของตึกใบหยกนะคะ แล้วก็มีภาพต่างๆ วันนี้พยาบาลเรน่ามีโอกาสได้มาทานอาหารที่ตึกใบหยกนะคะ ก็เอาภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ อันนี้ดูภาพโดยโดยโดยรอบของของตึกใบหยกนะคะทุกคน เอาภาพบรรยากาศมาให้ดูค่ะทุกคน สวยมากมากสวยมากมากหมายถึงพยาบาลเรน่าสวยมากมาก <laughs> ไม่ใช่ โอเวอร์วิวนะคะทุกคน แอบเอาภาพบรรยากาศของตึกใบหยกนะคะ ขณะนี้กำลังรอที่จะไปทานบุฟเฟ่ที่ตึกใบหยกชั้น เจ็ดสิบแปด ค่ะ เป็นบุฟเฟ่ที่แบบดูอยู่บนชั้นดาดฟ้าแล้วก็ดูโอเวอร์วิวนะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับ เอฟ ซี นะคะ เอาภาพมาฝากค่ะทุกคน แล้วพบกันค่ะ พอผลละ ลูกๆหลานๆไปไหนหมด